สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีปลูกผักบุ้งนะคะ อันนี้คือผักบุ้งจีนที่เราได้มาจากน้องๆนะคะ น้องๆเขาเอาให้มา ทีนี้เมื่อเราเด็ดยอดของเขาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราเด็ดยอดเรียบร้อย แล้วก็แช่น้ำไว้ เขาก็มีรากขึ้นมาอย่างนี้นะคะ พร้อมที่จะขยายพันธุ์ต่อไป เพราะเขามีข้อเป็นข้อๆนี่นะคะ รากเขาออกอย่างนี้ เราจะเอาลงไปแช่น้ำหรือเราจะเอาลงดินเลยก็ได้ แต่ณตอนนี้รากเขายังไม่แข็งแรงพอ เราก็ต้องแช่น้ำไว้ก่อน เราก็จะเปลี่ยนน้ำนะคะ เปลี่ยนน้ำทุกวัน เนี่ยค่ะ น้ำเขาเริ่มขุ่น ทำไมเราถึงเอาใบเขาออกตรงข้อๆตรงปล้องอย่างนี้นะคะ เพราะเราไม่อยากให้น้ำเขาเน่า เราก็ต้องเอาใบเขาออกให้เหลือแต่ก้าน ทีนี้ตรงข้อนี้นะคะ ตรงข้อรากเขาก็จะออกมา พร้อมที่จะขยายพันธุ์ต่อไป แต่ใบข้างบนเราก็ยังคงไว้นะคะ เพื่อให้เขาได้ดูดซึมเนี่ยค่ะ ตรงที่ข้อที่เขางอกออกมา มีรากออกมา เขาก็ต้องมีแง่งออกมา พร้อมที่จะเจริญเติบโต แต่อย่าให้ใบของน้องลงไปในน้ำที่เราแช่นะคะ ไม่งั้นน้องจะเน่าค่ะ นี่เลยค่ะ ทีนี้เราก็พร้อมที่จะปลูกลงดิน แต่เราจะใช้ดินทรายลงไปในกระบะนะคะ ลงไปในกระบะกล่องโฟม แล้วมีน้ำท่วมนิดหน่อย เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปกันจ้า เราจะใช้กล่องโฟมใบเล็กนี่นะคะ กล่องโฟมใบเล็ก เราก็จะใช้ดินทรายลงไปในกล่องนี้ เพราะว่ากล่องนี้เราจะไม่เอากล่องใหญ่ เราจะเอากล่องเล็กค่ะ นี่คือต้นผักขะแยงที่เขามีรากพร้อมที่จะปลูกมาค่ะ เราไปดูกันว่าจะใส่ดินยังไง ใส่น้ำยังไง นี่คือทรายนะคะ เราก็เทลงไปเลย เทลงไปในกระบะเลยค่ะ เทลงไปในกระบะเลยค่ะ เทลงไปในกระบะเลย เราก็เทน้ำลงไปค่ะ นี่ค่ะ เทน้ำลงไปเขาก็ซึมไปในทราย เรียบร้อย เราก็ไปเอาผักบุ้งมาค่ะ เพื่อนๆ เราก็ไปเอาผักบุ้งเรามา นี่นะคะ เมื่อเราได้ทรายมาแล้ว เราก็เอาลงปลูกเลยค่ะ นี่ค่ะ ลงปลูกเลย ให้รากเขาลงไปในดินนะคะ เขาจะชอบน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ลงไปเลยค่ะ ปลูกง่ายๆ หรือเราจะแช่น้ำไว้ให้เขางอกมากกว่านี้ก็ยังได้เลย เพราะว่าเขาเป็นพืชตระกูลน้ำนะคะ อยู่ในน้ำในดินได้หมด แต่ถ้าเขาจะอยู่ในดิน แต่ดินต้องเปียกแล้วก็ชุ่มอยู่ตลอดเวลา เขาจะไม่ชอบดินแห้งค่ะพวกเนี้ย ปักลงไปเลยค่ะ เสร็จละ อันนี้คือการปลูกผักบุ้งขยายพันธุ์ผักบุ้งโดยที่ไม่ได้ใช้เมล็ด ก็คือใช้ลำต้นที่เราซื้อมา เราซื้อมาแล้วในเมื่อเขามีรากอย่างนี้ เราก็เอามาขยายพันธุ์ เป็นวิธีที่ง่ายๆ แล้วได้ผล เพราะว่าตอนนี้น้องก็มียอดเล็กๆออกมาแล้วนี่ค่ะ นี่คือยอดเล็กๆ พวกเนี้ย นี่คือยอดเล็กๆ ที่น้องพร้อมจะเป็นยอดใหม่ให้เราทาน เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะคะ นี่ค่ะ ไปละค่ะ โชคดีมีความสุข อย่าลืม Subscribe อย่าลืมกดติดตามนะคะ เทคนิคง่ายๆ เทคนิคบ้านๆ ไม่ต้องไปซื้อหาให้สิ้นเปลืองมากมาย เรามีวัสดุเหลือใช้อะไร เราก็ใช้ค่ะ ไปละจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย